สวัสดีค่ะ เปิดสาเหตุตลกดังเบาหวิวเสียชีวิต เมื่อวันที่ 31 มกราคมมีรายงานข่าวการสูญเสียนักแสดงตลกชื่อดังนายวินัยบุญแก้ว หรือเบาหวิวสะพานแขวนเสียชีวิตแล้วในวัย 59 ปี หลังรักษาอาการป่วยมานานหลายปีโดยวานนี้ 30 มกราคม ลูกชายนายวินัยได้แจ้งข่าวผ่านเฟซบุ๊กเบาหวิวสะพานแขวน สวัสดีครับ ผมตังลูกชายพ่อวินัยตอนนี้ พ่อผมเสียชีวิตแล้วนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านและขอแจ้งรายละเอียดการสวดอภิธรรมและวันฌาปนกิจให้ไว้ตามรายละเอียดในภาพนี้ครับ วันที่ 30 สวดพระอภิธรรมเวลา 18:30 น.วันที่ 31 สวดพระอภิธรรมเวลา 18:30 น.วันที่ 1 สวดพระอภิธรรมเวลา 18:30 น.วันที่ 2 เวลา 10:30 น.ถวายภัตตาหารเพลเวลา 15 นาฬิกา พระธรรมเทศนาเวลา 16 นาฬิกาประชุมเพลิง และวันต่อมาเพจดาราภาพยนตร์ได้แจ้งข่าวเศร้าผ่านเฟซบุ๊ก พร้อมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของศิลปินตลกผู้เป็นที่รักโดยระบุว่า เรื่องเศร้าคนบันเทิงวงการตลกเศร้าอีกครั้ง กับการจากไปของเบาหวิวสะพานแขวนวินัยบุญแก้ว จากไปอย่างสงบหลังป่วยนานหลายปี ทีมข่าวดาราภาพยนตร์ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว วินัยบุญแก้วเป็นตลกเบาหวิวสะพานแขวนที่จากไปอย่างสงบด้วยการป่วยมาสักระยะหนึ่งแล้ว เคยร่วมงานช่อง 11 NBT น้องคนดี นามเบาหวิวสะพานแขวนเป็นตลกร่างท้วม แต่มาดแมน เสียงแปร้นๆ กูกรู เป็นเอกลักษณ์ ชื่อสกุลนายวินัยบุญแก้ว สู่สุคติ สวงสวรรค์เถิดน้องรัก จะได้พักหลับสบายด้วยอาลัย บทอาลัยโดยซ่าหมาวอ ขณะที่ถั่วแระเชิญยิ้มตลกรุ่นใหญ่ ได้โพสต์ภาพบรรยากาศในงานพิธี พร้อมข้อความไว้อาลัยว่าศิลปินตลกต้องจากพวกเราไปแล้ว ขอแสดงความอาลัยและเสียใจอย่างยิ่ง วินัยบุญแก้ว ขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดี และพบพระศรีอริยะในเบื้องบน ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว และแฟนคลับของเบาหวิวสะพานแขวน กับการจากไปของศิลปินตลกผู้มอบเสียงหัวเราะให้กับคนไทยมายาวนาน ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณสยามนิวค่ะ